เดี๋ยวไปข้างหน้านี่เพียบเลยโซนที่ 8อันนี้เขาปล่อยให้มันเดินเข้ามาหากินพวกใบตองใบไม้นะครับเพราะว่าพวกนี้มันชอบกินใบไม้นะครับไอ้คอยาว
ไอ้นั่นไงกวาง ไม้ด้วยตัวนั้น
เดี๋ยวผมจะไปต่อตรงด้านหน้าด้านนี้เลยนะครับ
เราคอยอ่ะ
ครับตัวเล็กๆนะครับไอ้ขอยาวๆนะครับอันนี้เป็นกวางรูซ่านะครับที่มีเป็นดอกจุดๆขาวๆน่าจะเป็นกวางดาวนะครับ เป็นกวางดาวนะครับถ้าคุณจะให้อาหารคุณต้องโยนให้มาเลยครับกวางดาวมันจะไม่ค่อยเข้ามาเลยครับถ้าเป็นกวางรูซ่าเลยไอ้พวกนี้ถ้าว่าหิวมากๆมันตะกายรถเลยนะครับ กวางพวกนี้ก็เหมือนกันนะครับมันจะตั้งท้องก็1 ปีครับออกลูกก็ปีละตัวนะครับเขาที่อยู่บนหัวก็จะหลุดปีละครั้งนะครับ
น้องน่ะ มีลูกด้วย มีลูกด้วยไง ที่ไม่กินน้ำอ่ะตรงนั้นอ่ะ
สงสัยยังอิ่มกันอยู่นะครับ อีกอย่างก็อากาศมันร้อนนะครับ
โอ้ยตัวใหญ่ด้วยนะ
เอาครับโซนนี้เป็นโซนที่7แล้วนะจ๊ะยังเหลืออีกหนึ่งโซนครับโซนที่8นะครับโซนที่8เป็นโซนอูฐยีราฟม้าลายลามานกฟลามิงโกนกกระจอกเทศครับมีหลายอย่างครับตรงนี้แหละ เดี๋ยวถ้าใครอยากจะกอดคอถ่ายรูปคู่ยีราฟก็เปิดกระจกด้านข้างให้สุดขึ้นไปเลยนะครับเปิดแล้วเปิดให้สุดขึ้นไปเลยนะครับเดี๋ยวยีราฟมันจะมุดหัวเข้ามาก็กอดคอถ่ายรูปกันได้เลยนะครับอันนี้จับได้เล่นได้นะครับ
เขาก็เหมือนปัง
ครับได้อย่างใกล้ชิดเลยนะครับไม่ต้องกลัวอันตรายนะครับไม่ต้องกลัวมันกัดนะครับบางคนเห็นตัวใหญ่คอยาวก็กลัวมันจะกัดบางคนหนีเลย
กวาง เป็นไม้ กวางเป็นไม้ มดอยู่
ด้านท้ายอาหารเคยหมดหน้ารถยังอยู่นะจ๊ะ10 บาท10 บาทจ้า